ต่อกันคลิปนี้ครับกับลาวพัฒนาของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง เลข 3 ตัวของเพิ่นเด้อ เอาครับ เพิ่นให้ตัวนี้ครับ 425 นะครับ แล้วก็ 405 แล้วก็ 325 รู้สึกว่าสิมีเน้นเลข 5 กับเลข 2 กับเลข 4 เอาเน้นทุกตัวครับ เอาไปเอามาเบิ่งแล้วเน้นทุกตัว อ่ะ 425 405 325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  เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง เลข 3 ตัวเพิ่นมื้อนี้ครับ อ่ะ ขอบคุณครับ 425 405 325 425 405 325